วันนี้ก็จะมาส่วนมนกิจกรรมความเพียรน,นะครับผมครั้งที่สี่สิบสี่นะครับวันที่สิบห้าเดือน2นะครับผมนายสลาวินกสิลเลสบวร,รลำดับที่หนึ่งสองหนึ่งนะครับ <c oughs> บัดน,นี้วันที่15้ากุมภาพันธ์เป็นครั้งที่44ิบที่ข้าพเจ้าสลาวินกสิลเลสบวรขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริิษตถวายเป็น พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจริยบูชาแตกคูบาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติรละลึกได้มีสมาธิจอจอในขณะแผน่ชนะในบทสดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเทินบทหนึ่งชุมนุมเทวดา สัมมันตาจักรวาเรสุอัตราฆะฉันตุเทวตาสัทธรรมมุนิลาชาสัสุนันตุสักโมฆะถังสเคกาเมเจรุเปเคธิเจคาราตเตจันติเกวิมาเนีทิเบระเทเจคามีจรุวนาคาหานีเคหาวตุมิเคเตภูมารจยันตุเทวาชลธละวิสเมยัขคันทปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราวจนังสาธวเมสุนันตุธรรมสวนาค์กโลอัยยมปัทานตาธรรมสวนาค์กโลอัยยมปัทานตาธรรมสวนาค์กโลอัยยมปัทานตาสองบูชาพัดรัตน์ตาย อิมินาสกาเลนะพุทธังอัยปูชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอัยปูชยามะอิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะสามกาพักรัตนใจอรหังสัมมาสัมพุทโธปะขวาพุทธังปะคอนตังอภิวาเทมิสวากขาโตปะขวตาธรมโมธรรมังนัมมะสามิสุปฏิปันโนปะขวตโตสาวกสังโฆสังฆังนัมามิสีนัมมะกาสิกิคาถานัโมตัสสะปะขวัโตอรหตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัโมตัสสะปะขวัโตอรหตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัโมตัสสะปะขวโตอรหัตรสนนาาคมมปะ พุทธังเซลานังคาฉามิธรรมังเซลานังคาฉามิสังฆังเซลานังคาฉามิ ตุเตียมปีพุทธังสนนางคาฉามิตุเตียมปีธรรมังสนนางคาฉามิตุเตียมปีสังฆังสนนางคาฉามิตัดเตียมปีพุทธังสนนางคาฉามิตัเตียมปีธรรมังสนนางคาฉามิตัเตียมปีสังฆังสนนางคาฉามิหกสัจจกิริยาคาถานัตถิเมเสนณังอัญญพุทโธเมเสนณังวัลังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสติเมหุนตุสัพพทานัตถิเมเสนณังอัญญธรรมโมเมเสนณังวัลังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสติเมหุนตุสัพพทานัตถิเมเสนณังอัญญสังโฆเมเสนณังวัลังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสติเมหน เอวเมสุตังเอกังสมยังพระควาสเกสุวิหารติกะวิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเคนะสัติงปัญจมัติหิพิคุสัตติหิสัพเพเฮวาอรหันเตหิทัศนิหีจัลโลกธาตุหิเทวตาเยปุยเนะสันนิปปติตาโหติภควันตังลัสนายะพิคุสังขันจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตัทโหสิอยังโขพระควาสเกสุวิหารติกะวิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเคนะ สัพเงมันจะมัตเตหิพิกุสเตหิสัพเพเหว่าอรหันเตหิทัศหีจัลโลกธาตุหิเทวตาเยปุยยนะแันิปฏิตาหนติปะกวันตังทัศนายะพิกุสังขันจายานุนะมยังปียนะปักวาเตนุปัสังเกเมยยามะอุปัสังกมิตวาปักวโตสนิเกปจิกาคาถาภาษยามันติ อัลโคตาเทวตาเซธาปีนามะพระวาปุริโสสัมินิตังวาภาหังภาษาเลยะภาษาเลยตังวาภาหังสมินเจยะเอวะเมวัตสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรัหิตามพระโตัวปุระตปาตุระหังสุปารตาโคตาเทวตาพระขวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตทางสุเอกมันตังพิตาโคเอกาเทวตาพระขวัโตสัวเซนกีมังค่าถังอาพาสิมหาสมโยปวันัสมิงเทวกายาสมาขตาอาคัตมภะอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอาปราชิตาสังคติอัตโควะปราเทวตา พระครวตโตสันนิเกอิมังคตังอภาสิตตระตะพิคโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกัมมะคังสุสารทีวะเนตานิขาเหตวาอิทธิยานิลักขันติปันทิตาติอาระโขอปราติวตาพระขรวตโตสันนิเกอิมังคตังอภาสิเชตวาคีรังเชตวาปรีคอังอินทคีรังโอหัจามาเนชาเตจันันติสุธาวิมลาราจขุมาตาสุทันตาสูสูนาคาติ อาตโขปอปาราเทวตาปะจขวัโตสันกิมังคตังอภาสรีเยเกจิพุทธังเสนนางขตาเสนเตขมิสันติอปัยยพูมิงปะหายามานุสังเทหังเทวกายังบริปุเรสันติติอาตโขปะควาภิกขูมันเตสีเยภุยนะภิกขเวทัสสุโรกัตธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัศนายาภิกขุสังขันใจเยปิเตภิกขเวอเหสุมติตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะควันตานังเอตดาปรามาเยวะเทวราสันนิปติตาอเหสุงเสยทาปีไมหังเอตระหิไอเยปิเตภิกขเว พวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปีปักวันตานังเอตัปปะละมาเยวะเทวตาสานิปติตาพวิสันติเสราปีไมหังเอตระหิอาจิกิสามิพิกเวเทวกายยังังนามานิกิตาจิสามิพิกเวเทวกายยังังนามานิเทติสามิพิกเวเทเทวกายยังังนามานิตังสุนาสาสาทุกังนัมสิกโรลทภาสิสามิติเอวังพันเตติโคเตพิคูภควโตปัญจโสสงปะขวาเอตตาโวจัติโลกัมมุกัสสามิ ยัตถภูมิมาตถสิตายเยสิตายคิริขับพลังปหิตตาสมาหิตสมาปุตุเสหาวาสานลินารมหังสัพพิสังพุโนอุทาตัมม์นาสาสุทาวิปัสสนะมะนาวิลาปัญญโยปัญจสเตยัตวาวเนกาปิละวัตเวตะโตอมันติยิสัทธาสาวกเกสาสเนนะเตเหวกายาอธิกันตาเตวิชนาถภิกขวเตจจะอตัตมักคัลโลสุตตะวะพุทธศาสสาสนังเตสัมปาตุลหุยานังอมนุสานัทสนังอภตเกสตัมมัตคุงสหัสสังอัาสัตตลิงสปังเอกสหัสสานัง อมนุสสานะมัทสุงสัตอภเกนัตตมัทสุงทิสาสภาวุตตาอหุงตัญจารสพังอภิญญาววักกิตตวนนะจารคุมาสตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศาสเสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชนัทธภิกขโวตเยวหวังกิตยิสามิกิราหิอนุปุปปโสสัตสหัสสาวยขาภูมากาวิละวัฒวาอิทิมนโตชุติมันโตวนวันโตยัสสติโนโมทมานาอภิกรมุงภิกุนังสมิติงวนังจัสหัสสาวีมวตายะขาลนัตะวันิโนอิทิมนโตชุติมันโตวนวันโตยัสสติโนโมทมานาอภิกรรมุงภิก สาวตาคีลาติสหัสหายาขาณรัตตะวนิโนอิทิมันโตชติมันโตวนาวันโตยัสสติโนโมทมานาพิกามุงพิกุนังสามิติงวนังอิเจเตโสราสสหัสหายาขาณรัตตะวนิโนอิทิมันโตชติมันโตวนาวันโตยัสสติโน โมทมามนาอภิกรรมมุงพิกุลังสามิติงวนางเวสามิตาปัญจสตายาขานาตะวานิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนวันโตยัสสติโนโมทมามนาอภิกรรมมุงพิกุลังสามิติงวนางคุมพิโรราชไคโกเวปุรสานิเวสนางปิญโยนางสตาสหัสสางญาขานางปิยิปปาสติคุมพิโรราชไคโกเวโสปาคาสามิติงวนางปุริมัญญาทิสังราชทัตตะโถปัสสาสติคันทัพปนังอธิปติมหาราชยัสสติโสปุตตาปิตัสสะภาวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชติมันโตวันนวันโตยัสสติโน โมท <im> ัมานาพิกกามงพิกุณังสัมพิติงวนังทักกินัญจัติสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุ่มพันธนังอธิปติมหาราชยัสสติโสปุตตาปิตัสภาโวอินนันามามหาภะราอิทิมันโตเติมันโตวันะวันโตยัสสติโนโมทัมานาพิกกามงพิกุณังสัมพิติงวนังปัชิมันจัติสังราชาวิรุปโขปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชยัสสติโสปุตตาปิตัสภาโว อินทนามามหาบราอิทิมันโตชติมันโตวนนวันโตยัสสิโนโมูะมานาพิกามงค์พิกุลังสามิติงวนังอุตรลันจัติสังราชากุเวโลตปัสสาสติกุยขานังอธิปติมหาราชยัสสิโสปุตตปิตัสสะพระโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชติมันโตวนนวันโตยัสสิโนโมูะมานาพิกามงค์พิกุลังสามิติงวนังปุริมาติสังทัตโสทักิเนนะวิรุณะโกปชิเมนะวิรุปโกกุเวโลอุตลัะทิสังจะตโรเตมมหาราชาสมันตาจะตโรทิสาสันทะมานะอันตัง เตสังมายวิโนทาสาอาคูยานิกาสธานมายากุเดนทูเวเกนทูวิปูจจวิปุโตสหะจันธโนกามสิโถจักกินุคันทูนิคันทูจะปานโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตเสโนจะคันทัปโณนโรราชาชะโนสโภอาคูปัญจสิโกเจวะติงพระูสุริยวัชสาเอเตจันเยจลาฉโนคันทัพาสหะลาชุภิโมธมานาอภิกรรมงพิกุนังสามิติงวันังอาถาคูนาปสานาคาเวสาราสหะตัชกากัรมภะสัสตระลาอาคูปายคาสหายาติภิยามุนาสัตติธาจะอาคูนาคายัสสิตโนเอ เยนะครับราชเอสหรัฐฮารันติทิพาธิชาปะขีวิสุทธจักกูเวหายาสาเตวนาวชัปปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานนาคราชานมาสิสุปนาโตเกมดมังกสิพุทโธสนาหิวัจหิอุบุวหยันตานาคาสุปนาสนากรรมสุขพุทธังชิตาวชิรหัดเทนะสมุทังอชุลาสิตาพาตโลวาสวัตเศเตอิทิมโตยัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุลาสนาเวขสา,าเวปจิตติสุจิตติจปหาละโทนโมจิสหสตัญจารบริปุตตานังสเพเวโรจานามกาสนาหิตวาพระริงเสนนาราหูปัทมุปาขมุงสมยโยธานิพัตันเตภิกุณังสสนติงวะนังอาโปยเทวาปทวีจเโตโชวโยตถาขมุงวัลุนาวัลุนาเทวาโสโมเจย,ยัสสาสหเมตตาการุณากาย,ยิกาอากูเทวายะสะัสตินโน ทัาเสตทัาสถากายาสัพเพนันตะวนิโนอิติมันโตชติมันโตวณัติมันโตยัสสัติโนโมทมานาอภิกรรมงพิกุลังสมิติงวานังเวนทูจเทวาสาฮารีจะอัสมาจะทุเวยมาจะทสุปานิสาเทวาจันทรมาคูปุรักิตาสุริยะสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตานักขตานิปุรักิตวานอาคูมันทะวะลาหากาวัสนังวาสโวเสธโถสกโกปะค้าปุรินทัโธทัาเสตทัาสถากายาสัพเพนันตะวนิโน อิติมันโตชุติมันโตวันลวันโตยัสสัชโนโมทมานาอธิการมงพิกุนังสมิติงวังังอาธากูสาภูเทวาชลามกีสิขาริวะอริตกาจะโลชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวัลุนาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยะลุจิลาอาคูอากูวาสวะเนสิโนทเสเตทัศถากายาสเพนานตะวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันลวันโตยัสสัชโน โมทะมานาอภิกรรมุงพิกุลังสัมปิทิงวนังสมามนามหาสมามนามานุสสามนุสสุตตมาคิทธาปทูติกาอากูอากูมโนปทูติกาอาถาคูยยหันโยเทวายเยจโลหินตาวาสินโนป,ปารลคามาหาป,ปารลคาอากูเดวายัสสัสิโนทัศเตทัศถ,ถากายาสัพเพนะตตะวานินโออนอิติมันโตชติออตสสม,มันโตวันะวันโตยัสสัสิโนโมทะมานาอภิกรรมุงพิกุลังสัมปิทิงวนังสุกากลุมหาอารุณาอากูเวคณะสาสหะ อุทาตะไครหาปาโมกขาอาคุเทวาวิจักขณะสถามตาหารักชามิสกาจายสัสสติโนทนายังอาคาปาชุนโนโยธิสาอภิวัสติทัศเศรษทัศถากายาสพเพนพนัตตะวน,นิโนอิทธิมันโตชติมันตวนวันโตยัสสติโนมโมทะมนาอภิกรรมงภิกุนังสมัมวิงวนาเขมิยาตุติจายามาังกตกาจายสัสสติโนสัมพิตรการามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานตตินโนอาคูอัฐาคูปะระิมิตา ทเทศเตทศถากายาสัพเพนอนัตตะวานิโนอิติมันโตชติมันโตวนาวันโตยะสัตติโนโมทะมนาพิกามงพิกุณังสัมิงติงวนังสัตเทเตเทวานิกายาสัพเพนอนัตตะวานิโนนามันวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสริสาสหะปุถะชาติมัคคีลังโอคาตินะมนาสวังท่าเขโคคัตลังนาคังจันคำวะอติตาติตังสัพมาปรมัตโตจัตปุตตะอิติมันโตสหะสนังกุมารโลติโสจัสโสปาคาสัมิงติงวนังสหะสัพพมาโลกานังมหาพมาทิิิิตตตอุปปโนนชมัโตพิสมากายยัสตติโ ทศเจทาอิสลาอาหูปเจกะวัสวัตติโนเตสัญจัมมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเจจัสเพอพิกันเตสินเทเซเวสัพพมเกสาราเสนาอภิกรรมิปันสาการสศมันที่ยังเอธาคันทะปนธาลาคินพันธมัทุโวสมันตาปริวาริธามาวมุจิถาโกจินังอิติตถามหาสีโนกันทศีนังอเปสิมานีนาตะละมหัจจะสลังกตวนาเพระวังยถาปุสโกเมโคธนยันโตสวิชโกตถาโสปจุตถาวติสังกูโตอสยังวเสตัญยสพังอภินญาญาอวัคจิวนาจักภูมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศาเสนระเต มาลเสนาอภิกันตาเตาาวิชนันทภิกขโวเยเตยจะอาตาป่ามะกะลงสุตตะวาพุทธศา,ส,าสนานังวิตราเหปิป่ากามงในสังรมปิอินชยงสพเพวิชิตะสังขมาพยาติตายะศินโนมทันติสหปหสาาูเตหิสาวาเตชะเนสุตาติแปดธรรมจกักรกปรนัตสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภารณัสยังวิหารติอิสิปตเนมิคาเยตะตะโคภควาปัญจวัคคียพิกรุมันเตศีเทวเมพิกเวอันตาปปะชิตแตนะนาเสวิตาพายโยจะยังกามีสุกามาสุขาเลนิการนโยโคหินคาโมปตุชนันิโย อนาริโยอนันทสันหิโตโยจะยังอันตะกิรมัฐานนโยโคอทุโคนโยอนันทสันหิโตเอเตเตวิคเวอุโพอันเตอนุปปัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเะอภิสัมภูธานจะกุกรณียนะกรณีอุปัสมายะอภิญญาสัมภูรญานิพานญาสังวัตติกัตมาจะสาพิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเะอภิสัมภูธานจะกุกรณียนะกรณีอุปัสมายะอภิญญาสัมภูรญานิพานญาสังวัตติอยะเมวะอริโยทังกิโกมะโคเสถีทางสมาธิทิติสัมมาสังกัโปสัมมาอาชโวสสสสสมมมมมาาาาาวยธิติ อียังโคสาพิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตีนะอภิสัมพุทธาจะขู่กรณีนะกรณีอุปสมัยะอภิญยาสัมโพุทธะนิพพานยาสังวัตติอีดังโคปนะพิโกเวทุกขังอธิษฐานชาติปิตุขาชลาปิตุขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวะทุกขาโทมนัสสุปายาสาปีทุกขาอติเยหิสัมปโยโคทุกโคปียหิ วิปโยโคทุกโขยมปิดฉังนรปฏิตามปิด hmm. ท <mic> ุกขังอิทั้งขิตเตนะปัญจปารานะขันธาทุกขาอิทังโขปนะพิกเวทุกขันสมุทโยอริยสัจังยายังตัณหาโโนภวิกานันทิราคะสหกตาตตาตตาตาตาาพิันทินีเสตีทางกรรมตันหาภวตันหาวิภวตันหาอีทังโขปนะพิกเวทุกขานิโรโยอริยสัจังโยตัสายเยวะตันหายาเสสะวิราคานิโรโยจารโคปตินิสักโคมติอนัลโยอีทั้งโขปนะพิกเวทุกขานิโรทฆาไมนีปฏิปทาอริยสัจังอายะมีวต สมมาอาชีวะสัมมาวิยาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีตังทุกขังอริยสัจจันติเมยพิคเวปุกเพยอนันตสเตสุธรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทบาติปัญญาอุทบาติวิชาอุทบาติอารโกทับาทิตังโขวนิสังทุกขังนิสจังปริเยยันติเมยพิคเวปุกเพยอนันตสเตสุธรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทบาติปัญญาอุทบาติวิชาอุทบาติอารโกทับาทิตังโขวันิสังทุกขังนิสจังปริยาตันติเมยพิคเวปุกเพอนันตสเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทบาติปัญญาออุุทททปติิวชา อิทงังทุกขสมุทโยอริสัจจติเมิกเวปุกเพอนัตเตสุธมเมสุจักคุงอุทัปินังอุทัปธิปัญญาอุทัปธิวิชาอุทัปิอารโกอุทัปิตังโปณิทังทุกขสมุทโยอริสจังปหาตพันติเมิกเวปุเพอนัลต์เตสุธาเมสุจักคุงอุทัปิอนัอุทัปธิปัญญาอุทัปธิวิชาอุทัปิอารโกอุทัปธิตังโโปณิทังทุกขมุทโยอริสจังปหินันติเมพิกเวปุเพอานัลต์เตสุธามเม อีทางทุกครั้งทเโทอริสจันติเมิโกเวปุเพนเตสุทมเมสุจากกุงทับิยนังอุทับิปัญญาอุทัพบิวิชาอุทับิอารโกทับิตังโขปณิธังทุกครั้งทราโทรอริสัจจงสัจิกาตันติเมิพกเวปุเพอนันสเตสุทมเมสุจากกุงทัิอนังอุทัพิปัญญาอุทัพบติวิชาอุทัพบิอารโกทัพบัิตังโขปนิธังทุกครั้งทติเราโเพอะธรสัจจ์สัจิกาต อีกทังทุกครั้งที่เราทักษไม่มีปฏิปทาฤิษจันติเมปิโกเวปุบเพออันนัตสเตสุธามเมสุจักคุงอุทัปธิยานังอุทัปธิปัญญาอุทัปธิวิชาอุทัปธิอารโกทัปธิตั้งขอบวันนี้ทั้งทุกครั้งที่เราทักษไม่มีปฏิปทาฤิษจังพาเวตพันติเมปิโกเวปุบเพอันนัตสเตสุธามเมสุจักคุงอุทัปธิยานังอุทัปธิปัญญาอุทัปธิวิชาอุทัปธิอารโกทัปธิ ตังโขปนิตังทุกกานิโ่เราจะฆ่าไม่นีปฏิปทาเรสจ,จังภวิตันติเมพิกเวปุปเพออะระโน,นสเตสุธรรมเมสุจักคุงอุระปฏิอังอุระปฏิปัญญาอุระปฏิวิช,ชาอุระปฏิอารโกอุระปฏิยาวะกีวันจะเมพิกเวอิเมสุจัตุสุเริยสจเจสุเอวันติปริวตังทวารรสากลังยาถาปุตังยานาทัศนังนัสสวิสุถังอโหสิเนวตาวหังพิกเวสัเทวเกโรเกสัมารเกสัพพมเกสัสมนพามานิยาปชายยะสัตเทวมนุสยะอนุตตังสัมมาสัมโพธิังภิสัพพุทโธปจัญญาสิงหะโต อริยสัจเจสุเอวันติปร,ริวัตังทวารทศก,กัลลังยะถาภูตังยนะานาทัสนังสวิสุทธังอะโหสิอัตตหังพิกเวสัตเทวเกรโรเกสมาระเกสพมมะเกสสะสมณะพามะลิยาปชายะ สัตทีโอมนุสายะอนุตตังส,สัมมาสัมพโพธิอภิสมุทโธปัจัญญาสิงหนันจปนะเมทะสนังอุทะปาธิอกุปาเมวิมุตติอเยามันติมาชาตินันติฐานิภูณพปโวติอิทัมโอจับพระควาอัตามนาปัญจวัคคียภิคูปะควโตภาตาิตังอภินันทงอิมันส์มินจปนะเวยาลกนัสสิงพญามณีอายาอัสมัตโตขุนนายสัวิราชังวิตตมะลังธรรมะจักคุงอุทะปาธิยังยินจิตสมุทัยธรรมังสัพพนังนิรธธรรมมนติบอว่ติเตจพระควตาธรรมะจักเกผูมาเทวา สัทธามนุษสาเวสุงเอตัมภควตาภรณาสยังอิศิปัตเนมิขตาเยนรตลังธรรมะจักกลงปวัติตังอปปติวัติยังสมเนนะวาภามเนนะวาเทวนะวามารนะวาภูมุนาวาเกณจิวาโลกสมินติภูมานังเทวาังสัทธังสุตวาจารุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุษสาเวสุงจารุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุษสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามเทวาสัทธมนุษสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวายตุิตาาเทวสัทธมนุสสาเวงตุติตานังเทวังสัทธังสุตวา นิมานรติเทวาสัตสัมนุสาเวสุงนิมานรตินางเทวานางสัททางสุตวะปรณิมิตวัสวัตตีเทวาสัตสัมนุสาเวสุงปรณิมิตวัสวัตตีนางเทวาสัททางสุตวะพมกายิกาเทวาสัตสัมนุสาเวสุงเอตนำคัมภีรตาภารณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตรลังธรรมจักรังบวติตังอปาติวติยังสมเนนะวาภาเนนะวาเทวนะวามารนะวาพมุนาวาเกณจิวารกตะมินติอิติหะเตนะขเนนะเตนะมุหุเตนะ ยาวะพรมโลกาศทโทอภูคคาจีอัญจัตทัสสะหัสสีโลกธาตุสังกัมปีสัมปกัมปีสัมปเวทีอัปปมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกรเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทานิศิัญญาสิวัตโภคโคนทันโยัญญาสิวตตะโภคโคนทันโยติอิติหิหังอัจสมัตโตโคนทัญญสะอัญญาโคนทันโยเทวะนามังอโหสิติกาบุธานุสติอิติปิโสภควาอาลหังสมมาสัมพุทโธวิชาเจรณะสัมปโนสุกตโตโลกะวิทูอนุตโรปุริสสสสธธััมมมาาาารเททววนุุงพภคติ สิทธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธมโมสันติติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปจตังวิชิตาโพวิญญูหีติสิบเอ็ดสังขานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอัตตปุริสายุปคลาเอสะภคขวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินเยโยอัญชลีกะระณิโยนุตรังปุญญเกษตตังโลกัสสาติสิบสองสัจจตวา สกัตตวาพุทธรัตนังโอตถังอุดมังวัลังหิตังเทวมนุษสานังพุทธเตชะนะสุธินานัตสันตุปัฏฐานาสเพทุขาวุปปสเมนตุเตสกัตะวาธรรมรัตนังโอตถังอุดมังวัลังปริลังหูปสัมมานังธรรมเตชะนะสุธินานัตสันตุปัฏฐานาสเปพยาวุปปสเมนตุเตสกัตะวาสังขารัตนังโอตถังอุดมังวัลังอาหุนายังปาหุนายังสังเติชนะสุธินานัตสันตุปัฏฐานาสเพโลักาวุปปสเมนตุเต สิบสามชินะบัญชรชยะยาสนากระตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสปังละสังเยปิวิงสุนาราสภาตัณหงกาลาธโยพุทธาอัตถวีสตินัยกาสภเพปฏิจิตาไมหังมัตเตเกเตมุนิสราสีเสปฏิโตมัยหังพุทโธธรมโมทวิโรจนีสังโฆปฏิโตมัยหังอุเลสภักขุณากโลหัะทัยเมอนุตถโธสัลีปุตโตเจสกิเนีโกทันโยปิถิภาคสังหนงโมคารโนโฌวามเกตสกิเนีสมเนมัยหัง อาสุงอนันธาลาหุรากัสโปจะมหานาโมอุปสงฆ์วมะมโสตรเกเกตโตปิฏิภารทัมิงสุริโยวะปะพังกะโรนิสินโนสีสัมปโนสโสพิโตมุนิป,ปง,งคโวกุม,มารกัสโปเทโลมเมหีสีจิตตะวะโกโสมัยหังวัตนเนนิจังปเดินถาสีกุณากุโกลุปุนโนอังคุลิมาโลจะอุปารินทัสสิวลีเทลาปัญจิเมชาตานณละเตติละกามัมัสสิสติติมหาธิลาวิิตาชินาสาวกาเอเตสาสติมหาธิลา ชีตะวันโตชินโนรัสาชิรันตาเสียเตชนะอังค้ามังคีสุันติตาระนังบุรโตอาสิตังคิเนเมตตาสุตตะกังทัชะขังปัญโตอาสิิวเมงอังคุลิมาลกังขันโมและปริตัญจะอาตานเรียสุตตะกัง อากาเซชนังอาสิเสสาปกากาศสันมิตาชินานนาวรสังยุตาสจประกาศรัลังกาตาวตาปิตาทิสันชตาภัยราชตุปัฏฐวาอเดสาวิเนยังยันตุอนต่าเชนะเตศสาวัสโตเมสกิจเนะสัทธาสัมพุทธปัญเชลเชนะปัญเระมาชหีวิหารตังมาหีทะเลสัทธาปเริตุงมังสเพเตมหาพุรธิสาสไฟอิจวัมันโตสุปโตสละโขชินานุภาวินะชิตตุปัฏฐวัฒมานุภาเวนะจิตาลิสังโฆสังขานุภาวินะจิตันตะลายโยสัทธามานุภาวะปาริโตจารมิเชนะปัญเชลติสสี่าหงมหากา ผู้หุงศสตร์สัมภีนิมิตาสาวุทันตังคีเมฆลังอุทิตะพลัสสัตเศณมาลังธนาที่รรมวิทินาชิตวามุนินโทตันเติภาษาพ่อจุเตชมังคลานิมาริลาติเลกัมมะพิยุชิตสปรติงโคลัมปนาละวะกัมมะธรรมถถาแยกขังคันติตัทธรรมตวิทินาชิตวามุนินโทตันเติภาษาพ่อเตชมังคลานินาราคิลิงขจาวังอติมัตตปูตังทวักิจกัมัสนีวัสุธารุนันตังเมตัมพุติกาวิทินาชิตวามุนินโทตันเติภาษาพ่อจุเตชมังคลานิ อุคิตัาขักะมติหัตถะสุธารุณันตังทวันติโยชนะปัตังคุลิมาลวันตังอิทีพิสังขาตามะโนโชิตวามุนินโทตันติเสาวาตุเตชามังคะลานิก็ต่มาละกถะมุทลังอิวะคภินิยาจิงจะยะตุถาวัจณังชนะกายมัชเชสันเตนะเสลมวิธินาชิตวามุนินโทตันติเสาวาตุเตชามังคะลานิจัดจังวิหายะมติสัจจกวาทะเกตุงวันทวิโรปิตะมะนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชาลิโตชิตวามุนินโทตันติเสาวาตุเตชามังคะลานิ นันโทปน,นันทภูจขังวิพุทธังไม่หิถิงปุตเตนะเถระผู้เจเคนณตมะปยันโตอิทุป,ปเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพ่อตุเตชะมังคลานิทุกขะหะทิฐิผู้เจเคณสุัตหะหถังพอมังวิตุตทีชุติมิทธป,ปากาพิธานังยานาเกเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพ่อตุเตชะมังคลานิ เฮตะปีพุะเทศชัยมังคลาอัตคาถาโยวัจโนเทนาเทเนสระเตมตันฮีเหตมานะในกะวิวิธานิจุปัตวาณิโมขังสุขังอธิคเมยันอโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายัสัะพะปังนินางปุเรตวาปารมีสภะปโตสัมโพธิมุตตะมังอิเดนะสัจวัชนะโหตุเตชัยมังคลังเชียนโตภุริยามุเนศกยานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิเชียสุชัยมังคเลอัปราชิตพันลังเกศิเศษปทวิปโคะเลอภิเสเกสะพุทธะนังอัคปโตวมโมสติตสนาคตังสุมังคลังสุปภะตัง สุขานุสูรหมูโตจัสุวิถังพมจาริสุปปัตตะกินังกายกรรมังปยายกรรมังปัตตะกินังปัตตะกินังมโนกรรมังปุริยิเตปัตตะกินาปัตตะกินานิกตวรัตนลพันตถีปัตตะกินีผวันตุสาพมังขลังลักคำตุสัะปฏิวตาสัพะพุทธานุภเวนะสัทธาตถีผวันตุเตพวันตุสาพมังขลังลักคำตุสัะปฏิวตาสัพะธรรมานุภเวนะสัทธาตถีผวันตุเตพวันตุสาพมังขลังลักคำตุสัะปฏิวตาสัพพสังขานุภเวนะสัทธาตถีผวันตุเตสิบห้าปฏิา ยาเทวตาสันติวิหารวาจินีทุเปคะเลโพธิคะเรติคิงตะหิงตาธรรมธาเนนะปวันตุปูชิตาสดเถียงกะลลนเตนหาวิหารมันทะเลทีราเจมัชฌานาวกาจัพิกขวาสลามิกาธานาปฏิอุปัสากาคามาเจเทสานิเขมาเจอิสราสปานะปูตาสุกิตาปวันตุเตชรา,าผู้ชายเยปิจารันทัสัมภวะสังเสริชะตาอัฐวโอปปาติกานิยานิกัรธรรมวรังปฏินจเตสัมเพปิทุกษะกะลลนตุสังขยัง ทศจิรังสตังธโมธมัทราจัปุกคาราสังโฆโหตุสมะโควะอัธยาจะหิตาญาจะอภิเเอคขตสัตธโมสัมเพปิธมัจจาริโนวุติเงสัมปาภุญญยมะธเมอริยปเวคิเตปสันนาโหตุสัมเพปิปานิโนภูตธสาเสนสัมมาทังปเวชันโตกาเลเทวปรวัตสตุอุทิภาวยะสตนังสมิทังเมตุเมทนิงมัตาปิตาจัตังนิจังลักันติปุตตะกังเอวังธมินะราชโนปชังลักันตุสัพพะทิโมเขวตาอโยชนะคาถา ทุกข์ขปตาเจนิทุกขาพยาปาตาจะนิพยาสกับปาตาเจนิโสกาหุนตุสัมเพปีปานิโนเอตวัตตาจามหิหิสัมปตังปุญญาสัมปทังสัเพธิวานุโมทันตุสัมปสัมปติสิทิยาธนังตทันตุสัทธายาสีลังหลักันจุดสัพพทาภาว่านาริตาหุนตุคาจันตุเทวตาคตา สิบเจ็ดซม,มคลคาถาโหตุสัพพังสมังคะลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพุธานุภาวินาสัติีโหตุนิลันตลังโหตุสัพพังสมังคะลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธมานุภาวินาสโติีโหตุนิลันตลังสองโหตุสัพพังสมังคะลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังคานุภาวินาสติีโหตุนิลันตลัง สเพพุทธาภระปตาปัญเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตชะละขังพราหมีสัพพโสสเพพุทธาภระปตาปัญเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตชะละขังพราหมีสัพพโสสเพพุทธาภระปตาปัญเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตชะละขังพราหมีสัพพโสสเพพุทธาภระปตาปัญเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตชะละขังพราหมีสัพพโสสเพพุทธาภระปตาปัญเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตชะละขังพราหมีสัพพโส สัพพุทาปรลปตาปัญเจกรณจยังพลังอรหันตานจเตเนะขังบาลมีสัพปะโสสัพเพุทาปปตาปัญเจกรณจยังพลังอรหันตานจเตเนังบาลมีสัพปโสสัพเพุทาปรลปัตาปัญเจกรณจยังพลังอรหันตานเตนังสโสเพุทาปรปตาปัญเจกรยังพลังอรหันตานเตลขังบาลามีสัพปะโส โดยเนืภาพแห่งจักรจะอธิษฐานเนืภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์ในการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสรตยาบทสวดมนพระประสุทธิ์พ,พ <hi> ระปริษและภาษาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจมเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้คนจากทุกภัยท้งปวงขอให้ข้าพเจ้าสิรินั้นโรคและทางธรรมขอชนิเพียรอทั้งหลายโปรดอนุโมทนาการสวดสรตยามนต์และธรรมะเหล่านี้มวลอนุโมทนาแล้วโปรดอนุโมทนาแก่ข้าพเจ้าและทุกมงคลพระมิตรญาติสถิรญาติสถิรแม่ครูห้องแปดตลอดจนถูกมงคลทั้งปวงนี้สามสิ่งสร้างขึ้นให้เต็่ยมเนื้อภาพแห่งพระปริจจงสเรร็ศุะลญ ขอบุญกุศลของข้าเจ้าทั้งหลายที่เกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จะส่งถึงผู้มีจิตสัตย์รสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดภัยเจริญสิริทั้งปวงพ้นจากความทุกข์ใจทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเรื่งเรื่องในที่การงานชนะต่อปัญญารายมาทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยสรรสามสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการพัฒนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญเลิศเจริญปิดพรชัยทั้งสิบ